สวัสดีค่ะ เรามาทำนายทายทักโชคชะตาของชาวราศีเมษกันนะคะ ประจำวันที่ 1-15 มกรานะคะ ชาวราศีเมษ ในต้นเดือนมกรานี้นะคะ เป็นดวงของท่านเป็นดวงของคนปฏิบัติธรรม หาเวลาไปปฏิบัติธรรม เพราะว่า ไพ่สื่อถึงว่า ให้ท่าน ตั้งจิตอธิษฐาน แล้วก็ตั้งมั่นในเรื่องของการถือศีล เรื่องของการปฏิบัติธรรม ถ้าได้ทำแล้วชีวิตจะมีความสุขความสบาย แล้วก็ ประสบความสำเร็จนะคะ ในส่วนของ การเงินก็ไปได้เรื่อยๆ แต่ว่าการเงินก็ให้ชะลอเรื่องของการลงทุน แต่ถ้าเป็นสายอาชีพ ให้ความรู้ อย่างครูบาอาจารย์ให้ความรู้ ถ้าลักษณะประมาณนี้ก็ดีนะคะ ถือว่าเป็นอาชีพที่ดี แต่ถ้าเป็นสายธุรกิจที่จะขยับขยายธุรกิจช่วงนี้ก็ขอให้ หยุดก่อนชะลอก่อนนะคะ ให้ประคับประคองไปก่อน ให้พัฒนาของเก่าไปก่อน ในส่วนของความรัก ก็ในเดือนมกราเนี้ย ในส่วนของความรักจะเป็นในลักษณะที่ว่าอาจจะ ไม่ได้พบกันนะคะ อาจจะห่างๆกัน ในส่วนของความรักไม่เด่นนะคะ ชาวราศีเมษจะเด่นในเรื่องของ การดูแลตัวเองในเรื่องของการดูแลสุขภาพในส่วนของความรักคนที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน อาจจะมีปัญหาช่วยเหลือเกื้อกูลเราได้ไม่เต็มที่ นะคะ ในเดือนมกราเป็นช่วงเดือนที่คุณต้องตัดสินใจนะคะตัดสินใจเรื่องของการปฏิบัติธรรมห่างจากความรัก คนที่เคย คบกันที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันในส่วนของความรักในเดือนมกราเนี้ยเขาอาจจะติดขัดในเรื่องของทางด้านของธุรกิจนะคะ ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือเราได้เต็มที่นะคะ ให้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางบ้างนะคะ แล้วก็ ให้ดูแลหิ้งพระในบ้านนะคะที่แตกหัก ก็ให้เอาออกหรือที่มีฝุ่นจับก็คือทำความสะอาดหิ้งพระแล้วก็ปฏิบัติธรรม ถ้าไม่มีโอกาสไปปฏิบัติธรรมที่วัดก็ให้ ปฏิบัติธรรมที่บ้านสวดมนต์ที่บ้านให้ประจำนะคะ แล้วทุกอย่างก็จะเป็นแสงสว่างเป็นทางออกให้เราได้นะคะ การทำนายทายทักเป็นการทำนายทายทักโดยภาพรวมนะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ